อย่าถ่ายรูปตอนกลางคืนให้แฟนแบบนี้นะครับ ต่อให้เราใช้กล้องใหญ่ภาพที่ได้ก็ยังไม่สวยเลยครับ ส่วนมือถือยิ่งไม่ต้องพูดเลยครับ ถ่ายเสร็จเนี่ยโดนแฟนด่าแน่นอน นี่ขนาดใช้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะ <laughs> ให้ลองใช้ไฟพกพาตัวนี้ดูครับ PHOTOOLEX Matrix ศูนย์เจ็ด เป็นไฟพกพาไร้สายที่แสงเนี่ยสวยมากๆ แล้วคือตัวนี้มีกำลังไฟสูงสุดถึง สามสิบหก วัตต์เลยนะ ถ้าเปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแสงคือสว่างเหลือๆเลย ส่วนวิธีใช้งานก็ไม่ยากเลยนะ เราสามารถเอาไฟมาเสียบกับ hot shoe กล้องแบบนี้ได้เลย ผมจะลองเปิดความสว่างแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็พอ แล้วดูดิ จากภาพหน้ามืดๆตอนแรกแบบนี้ หลังเปิดไฟผิวก็จะดูสวยสว่างใสง่ายๆ แบบนี้เลยครับ แฟนผมชอบสีผิวจากไฟตัวนี้มากๆ ผมก็เลยถ่ายมาหลายรูปเลยครับ ส่วนใครที่ใช้โทรศัพท์จะเอามือซ้ายถือไฟ มือขวากดถ่ายรูปแบบนี้ก็ได้นะ รูปที่ได้ก็ดูสวยงามไม่แพ้กล้องใหญ่เลยครับ ก็แสงมันดีอะนะ กดถ่ายยังไงก็สวย หรือถ้าไม่อยากถือไฟจะตั้งไว้กับขาตั้งไฟก็ได้นะ ตัวไฟเขาก็มีช่องสกรูหนึ่งส่วนสี่มาให้เราใช้งานเหมือนกันครับ พอมือซ้ายไม่ต้องถือไฟ เวลาถ่ายรูปเราก็จะจับมือถือได้ง่ายขึ้นครับทำให้รูปที่ได้เนี่ยมีความสวยและคมชัด ยังไม่หมดนะ ตัวนี้สามารถเป็นไฟ อาร์ จี บี ได้ด้วย แล้วคือหมุนปรับแสงได้แบบไร้รอยต่อเลย คือสามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้หลายรูปแบบมากๆ ส่วนใครที่ใช้ทำงานคนเดียวเนี่ย คือไม่มีคนช่วยปรับไฟให้ใช่ไหมครับ ไฟตัวนี้สามารถเชื่อมต่อแอปได้ครับ ควบคุมได้ทุกอย่างผ่านมือถือทั้งไฟ อาร์ จี บี ความเที่ยงตรงของสีตัวนี้เนี่ยสูงมากๆเลยนะ คือใช้งานในระดับมืออาชีพได้เลย และสามารถปรับอุณหภูมิสีได้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย เค ไปจนถึง เก้าพันเก้าร้อย เค เป็นแสงขาวสวยๆแบบนี้เลยครับหรือจะปรับเอฟเฟกต์แสงไฟตัวนี้ก็ทำได้นะ คือทำมาใช้งานได้จริงเลยล่ะ ที่สำคัญตัวนี้เขามี softbox แถมให้เราด้วยนะครับ ใครอยากได้แสงแบบนุ่มๆ ก็ใส่ตัวนี้ครอบเข้าไปที่ไฟ ก็จะได้แสงที่ทำให้ผิวแฟนของเราเนี่ยดูขาวสำหรับใครที่สนใจไฟตัวนี้ผมปักพิกัดไว้ให้แล้วนะครับ